โอ้โห ชมพู่ชมพู่ชมพู่ ชมพู่ออกเต็มต้นอีกแล้วค่ะ ชมพู่ต้นนี้ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไร เนื่องจากทางเขตเขาแจกให้เอามาปลูกค่ะ มีรสชาติอร่อยมากๆค่ะ เนื้อนี่นะ แข็ง ไม่ฟ่าม แล้วก็หวานหวานค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทานค่ะ เนื่องจากมีแมลงวันทองชอบมาไข่ สุดท้ายก็เป็นหนอนหมดเลยค่ะ แต่ละปีแต่ละปีลูกออกดกมากๆค่ะ ถ้าแมลงวันทองไม่มารบกวน ติดลูกจะเยอะมาก น่าจะขายได้หลายตังค์เลยค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้ พอจะรู้วิธีกำจัดแมลงวันทอง ช่วยคอมเมนต์แนะนำไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ